น้องสาว
โดยสบายดี
อืมฮึพี่น้องมาเพิ่นก็เฮ็ดภารกิจ เอาตู้เมื่ออะไรเฮ็ดได้มื้อนี้สิให้ลูกสาวเฮ็ดหยังเห็นบ่เอื้อยมาปัดเฮือนกวนเฮือนช่วยพุ่น
เป็นอะไรห้างตา
เออ ทั้งหมดนี่แม่นหกล้านกีบพี่น้องเนาะ
หนัก
หนักเอ้ยบ่มันต้องแน่นๆนะที่ได้บ่แน่นบ่ได้อ่ะกราบทักทายสบายดีบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่เมืองนองท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ่ตกอยู่บ้านอ่าทรงผมยังกันหน้าตายังบ่ได้สวยหน้าท่านผู้ชมเนาะตื่นสมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เนื่องจากว่าลูกน้อยเนาะลูกน้อยห้อยเอวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สวยพุ่นแหละระดับสิบโมงสิบเอ็ดโมงอันนี้ซึ่งเป็นอ่าปัญหาที่บ่ตุกบ่ได้เดินทางไปถ่ายคลิปไกลพอปานใดมีแต่ถ่ายในขอบเขตเมืองนองเนาะมื้อนี้พิเศษพี่น้องเนาะก็มีทางอ่าน้องธิดาแล้วก็ครอบครัวเพิ่นเดินทางมาเพื่อจะมาเอาอ่าตู้แช่พี่น้องเนาะตู้แช่ที่บ่ตุกอ่าซื้อไว้ให้แต่บ่ได้เอาไปเทื่อเพราะว่าหนึ่งเส้นทางยากสองก็อ่ารถบ่ตุกก็อ่าเอาไปบ่ได้เนื่องจากว่ามันตู้แช่มันสูงจนเกินไปก็เลยให้อ่านี่ธิดาเนี่ยเอารถอ่ามาเอาเนาะเอารถมาเอาเองเลยก็รถคันนี้อันนี้คือรถพ่อเขาเอิ้นว่าพ่อน้าเพิ่นเนาะนี่มารับนี่ก็สิใส่ตัวนี้ตัวนี้มันสิสูงแน่ก็สิคล้ายๆแน่พี่น้องเนาะเอาใส่ตัวนี้นี่เพิ่นเดินทางมาฮอดแล้ว <coughs> สบายดี
ไป
โอ้ออกมาแต่เช้าบ่
แม่น
มาแต่เช้าเลยเนาะ
เช้าเจ็ดโมงยันบ่ทันเขาเปิดเส้นทางพุ่นแหละ
อืม เออเส้นทางมีเปิดมีปิดแม่นบ่
แม่น
เขายังเฮ็ดบ่แล้วแม่นบ่ทางนั้น
โอ้ยังกำลังเริ่ม
อืมถือว่าเฮ็ดตอนนี้อ่ามาตอนนี้ถือว่าระดับสิบสองโมงเนาะเขาเปิดจากในเมืองเนาะแต่เจ้าก็ต้องระดับสิบเอ็ดโมงพุ่นแหละจะได้ค่อยเมือ
แม่น สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงพุ่นแหละ
ไปฮอดพุ่นไปฮอดพุ่นพอดีสิบสองเด้
แม่น
พอดีนั่นเลยเนาะนี่อันนี้คือพ่อน้าของน้องธิดาพี่น้องเนาะ
<laughs>
อ่าพ่อไม้คันสิว่าแล้วก็ได้อันนี้คือน้าสาวเนาะสบายดีบ้านชวน
สบายดีมันสบาย
อืมนี่พี่น้องอันนี้แม่เล่งอันนี้เนาะแม่เล่งเออผู้ผัวเพิ่นไปไปหูดเข้านั่นแหละนี่เนาะนี่อันนี้มันเมียเพิ่นอันนี้
ที่เราจะนี่ตลอดกันละ
เนาะ <laughs> โอ้น้องสาวเฮามาล้างถ้วยโลดล้างให้ยังไปให้อ้ายล้างก็ได้อื
เป็นยัง
มบ้านชวนสบายดีน้องสาว
โดยสบายดี
อืมพี่น้องมาเพิ่นก็เฮ็ดภารกิจล้างถ้วยให้ช่วยอ้ายเพิ่นว่าเนาะ
โดย
มานำเทื่อนำที่เพิ่นว่าโดนๆมาเทื่อเป็นจั่งใดเส้นทางยากบ่
ยาก
นั่นแหละ
เขาสิกักอีก
เขาบ่อยากให้ไปบ่
โดย
<coughs> ให้เจ้าว่าได้ใดบัดนี้
สิบเอ็ดโมงเขาเปิดอีก
อืมสิบสองโมงเขาเปิดนะ
เครื่องภาคมันไม่เร่งนี่ป๊อปป๊อปเครื่องอันนั้นลูกเครื่องกับอันนั้นนะภาค
เออ สิบเอ็ดโมงเขายังบ่ทันเมื่อตอนนี้ดอกพุ่นสิบเอ็ดโมงพุ่นจังเมื่อได้สิบสองโมงเขาเปิดทางนะเออ
ไปโรงเรียนนี่ก็เกือบบ่ทัน
เกือบบ่ทันบ่
โดย
เกือบเรียบร้อยเลยเนาะ
โดย
เออพี่น้อง ไปไสอันช่วงหลังๆนี่
ไปทางให้กับแม่
ไปทางให้น้ำแม่
โดย
แล้วหรอบ่
ยัง
ยังบ่โอ้มาก่อนเนาะ
โดย โดย
อืมเอาให้แม่นิตา
ว่าสิบสี่กุมภานี้ว่าสิ โทรกับแม่อยากไปกินนะข้าวอยู่ป่าอยู่อยู่เซรานองไปหาปลาอยู่เซรานองก็เลยพัก
โซก็เลยพากันไปกินบ่
โดยก็เลยอ่ะมื้อนี้ก็พักไปเอาตู้เย็นอยู่แซ่นี่
เอาตูเซ่เนาะ
โดย
เมื่อวานที่เจ้าลงเซ่บ่
มุเซ
โอ้ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนเนาะว่านี้เนาะ
โดย
สิบสี่กุมภาพันธ์พากันลงเซ่พี่น้อง
ไปมังปุกพอสุรินทร์
ทางพวกหมดพอสุรินทร์
โดย
ไปกินจะคนหลายบ่
บ่ได้กินนะ หายอยู่นั่นไปกินเพื่อน
โอ้มาพกอยู่นั่นลำพากันมากินอยู่เฮือน
โดย
มันก็บ่ได้บรรยากาศเลยบ่ ต้องกินอยู่นั่นเลยมันจะได้บรรยากาศ บรรยากาศคักๆเลย เนาะ <coughs> ธิดามาผู้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
มาคนเดียว
เอ่อ
น้องอยู่
น้องอยู่เฮือนบ่
โดยน้องอยู่
น้องอยู่เฮือนโอ้เมื่อคืนนี่คือว่าเห็นกันเห็นพากันกินเสสวนนี่ โอ้เฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
เป็นแล้ว
อืมซื้อมาแต่ไส
แต่แม่อยู่บ้านที่เขา
โอ้มีขายสิเนาะ
มี
เออซื้ออยู่บ้านตุมลีขาวมากินอยู่เฮือน
ฮะ
อืมอืม
หานะแม่สุริคาน
เออหานแม่สุริคาน
มันเบิดแล้ว
น้ำบ่มาซ้ำนี่ธิดาเลย อ้าวธิดามาขอบใจน้องสาวเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเฮ็ด อ่าเวียกเพิ่นอันนี้สบายดีก่อนสบายดี สบายดีแล้ว
ลงชมกับบ่มัดนะ
เบิ่งนี่อาปึนี่โอ้ยนางนิตานี่คือคือนางอาปึเลยนี่ โจนพี่น้อง สบายดีก่อนบันชวนก่อน สบายดี <laughs> ตุมอเลย <laughs> เมาเลยไหม <laughs> พี่น้องเดี๋ยวไปซื้อแนวกินมาปั่นเพิ่นกินเนาะปิ้งปลาแล้วก็ ปิ้งไตต้มผัก
ไปไปเอาไปกินข้าวนะ
<coughs> อ่า เอาเข้าออกไปก่อนพี่น้อง
ธิดากินข้าวก่อนแม่
จัดเลย ธิดากินข้าวก่อนธิดา กินข้าวก่อนจังจังล้างก็ได้ มากินข้าวก่อน เพื่อนได้กินข้าวได้แต่เช้านี้เนาะ เออนี่เอาพี่น้องเดินทางมาเดินทางมาแต่เจ็ดโมงเช้ายังบ่ทันพากันกินข้าวพี่น้องเนาะมาบ่ตุกก็ไปซื้อ
เอามา
ปิ้งซื้ออาหารเนาะปิ้งปลา ปลาปริญญาอันนี้เนาะแล้วก็ปลาแล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยังเครื่องในไก่แล้วก็ส้มผักกินได้เจ้ากินได้อยู่บ่เจ้าบ่ได้คลำหยังติ
บ่
อืมเศร้าแล้วติคลำนั่น
อะไรอะไรขึ้นเลย
ย่านว่าบ่สบายเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ป้าแถวนั้นก็ได้แล้วจังอันนั้นอืม กินก่อน พากันกินข้าวกินน้ำก่อน มาห้องก็ต้องกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะ
เด้อ ข้าวเด้อ
เออ
จ้าจ้าจ้าฮะ
ไอกินบ่ กินข้าวนำกัน
กินกินโลดไอ้ถ่ายคลิปก่อน
แต่จ่อยลำเจอ
เอาตู้เมื่ออะไรให้ได้ได้บัดนี้สิให้ลูกสาวเฮ็ดหยัง
<laughs> จักของเขาเขาเฮ็ดหยังเขา
เขาเฮ็ดหยังสุดเขา
นะ
บ่แม่นได้เอาเมื่อแยงซื่อๆเด้เอาเมื่อแล้วต้องหาเฮ็ด
แม่น
ค้าขายได้เนาะซื้อให้แล้ว ตู้บ่แม่นได้ตู้น้อยๆคือตู้แม่นิตานี่ตู้เล็กน้อยๆนี่บ่แม่นเนาะอันนี้สองบานบักใหญ่เลยนะใหญ่สุดเลยแหละนะ
อืม
ตัวนั้นนี่แกะเบิ่งก่อนก็ได้แล้วจะแกะเบิ่งเอาธิดาเข้าไปแช่อยู่ในนั้น
อืม
<coughs> ข่อยแล้วบ่มีความสามารถเอาเมื่อแล้วรถข่อยมันมันสูงเด้
อืม
ยามมันบ่มีผู้จับบ่มีจับก็ย่านบ่ทนนะลงภูนั่นน่ะ
แม่น
อันตราย ก็เลยว่าโอ๊ยหารถมาเอาซะว่ะเนาะผมว่าหารถมาเอานี่บ่ได้ย้านเจ้าได้ไปทิ่มเงินละล่ะมันโยนลงนั่นล่ะพอแห้งล่ะบ่มีไผจับช่วยเออ
แม่เนาะ
แห่ตลอดเลยเหรอ
เอาแล้วเจาะ
จบ
แต่นี่ก็ตอนลงภูนั่นถ้าเจ้าก็จับไปนำเฮ้
ครับนี่ครับทางหน้าได้แล้ว
หึ
ครับทางทางทางหน้า
มัดก็ได้
มัดมัดบ่
มัดเอา
เออมัด
มัดมัดเบิดสองข้างไว้แล้ว
อืมมัดจ้องข้างนี้ก็ค่อยลงเอาขาลงบ่เป็นหยังดอกเนาะ
เป็น
ขาขึ้นนะมันยากๆโอ้เป็ดไก่มันก็ทึกแท้อืมโอ้เมื่อวานไปหาพากันไปหาปลาอยู่เซ่เนาะได้หลายบ่
ได้ได้
หลายเนาะจักปกนะหมางจักปก
หนึ่ง
ปกเดียวโอ้ได้หลายแท้เนาะมาปกเดียวกันเนาะ
โดยหนึ่งเดือนโปรสลินเฮ็ด
อืม โอ้แสดงว่าปลาเต็มเลยเนาะปลาใหญ่บ่
มันน้อยจำ
มาน้อย
เออ <coughs> ตัวตัวเป็นธงจะเอามาไม่ยังไงนะ
ปลา
ปลาแล้วนะฮะปลามังปกแล้วนะ
โดย โดย
อืมปลามังปกพี่น้องกินได้ไม่ได้ไปกินน้อยแท้รักษาหุ่นโอ
โอ้ยังไม่ได้
้ ลูกสาวรักษาหุ่นพี่น้องกินข้าวกินน้อยๆแต่เพิ่นกินกินบ่หลายนี่แหละอาหารอาหารตลาดเด้เพราะว่าพอลูกอ่อนยากตื่นเช้ามาเพื่อสิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียวเด้ผู้หนึงเอาลูกผู้หนึงก็ต้องได้เฮ็ดกินเมืองเฮือนก็ยังบ่ได้ปัดผู้ <coughs> สวยมื้อใดก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงพอดีเที่ยงเพื่อแล้วเวียกแล้วก็เที่ยงอาบน้ำแล้วกินข้าวเที่ยงต่อเลยข่อยนั่น
อืม
ต้องมีเวลาเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางไหนลูกสองคนละยากบ่มีผู้เอาช่วย
ตอนนั้นมีอ่อนไปแน่
อืมมีอ่อนใครแน่มีน้องสาวมาเอาช่วยใครอันนี้บ่มีไผละจำเป็นละเดี๋ยวไปถ่ายคลิปทางไหนก็บ่ได้ไปนี่ยุ่งยากกินเด้อกินให้อิ่มเด้อ <coughs> มีหยังเฮ็ดเวียกต่ออีกแล้วโอ้ยน้องน้ำก็น้ำบ่หลาย
น้ำบ่มา
น้ำบ่ทันมาจังน้อยพุ่นแหละสวยๆมื้อนี้วันอาทิตย์แน่วันอาทิตย์แล้วเขาล้างอ่างเปิดน้ำ <coughs> โอ้เฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้ธิดาก่อนธิดาสิมื้อนี่เนาะจักจักโมงแล้วนี่หน่อไม้ก็บ่ออกเนาะคันหน่อไม้ออกโอ้พาธิดาแกงหน่อไม้จักบาทเนาะธิดา
ยามนี้บ่มี
หายากยามนี้บ่มีหน่อไม้ <coughs> มื้อหน้าอ้ายยังสิไปอยู่อ้ายยังสิได้พาแม่เฒ่าไปไปบ้านลาวอยู่บ้านเก่าเราอยู่
บ้านนาตุบลิทงว่ะ
เออ แล้วอ้ายจั่งสิไปแวะหาเด้อ
โดย
จักมื้อได้ละได้ไปพู้นละอ้ายสิไปแวะหาช่วงนี้มื้อนี้น่ะไปทางไร่ต่ออีกบ่
โดย
มื้ออื่นได้
โดย
เออหลายแท้บ่แม่ทางน่ะ
บ่บ่ใหญ่แต่ว่า
มันยังบ่ใหญ่
ป่าเลย
บ่ป่าบ่ใหญ่แต่ว่าป่า
ที่ดินใหญ่
เออ เนื้อที่น่ะบ่หลายแต่ว่าป่าตึบ
โดย
โอ
ว่าเบิ่งบ่เห็นเลยคนละต่างคนต่าง
้ ไผแหน่ไปทางช่วย
อ่าทางอะน้องสามคนลักษณะแกตาน้อง
ทางเจ้าเด้อซะ
แล้วแม่แม่สองแล้วห้าคนทาง
อืมกับไผแน่แม่
พ่อแล้วก็แม่
เออ พ่อก็ไป
โดยไป
พ่อแม่เนาะ แล้วก็ท่าเจ้า <coughs> เป็นได้วาเลนไทน์ฮะได้ของขวัญหยังแหน่วาเลนไทน์
ได้กระตุ้น
ได้การ์ตูน โอ
โดย้
ได้การ์ตูนอีกแล้วพี่น้องเนาะ น้องธิดา ได้การ์ตูน ได้หมดสามไหมน้องติ
โดย
โอ้ ดีใจนำดีใจนำพี่น้อง
ได้มาสาม
ได้หมดสามเลยเพิ่นว่า <coughs> วันแห่งความรักคือว่ารับโชคเนาะ
โดยครับทุก
เออ ได้การ์ตูน
ได้น้ำข้าวคือกันปีนี้
ได้คือกับเขาคือกันเนาะปีนี้เนาะ
โดย
ได้การ์ตูนใหญ่ใหญ่บ่การ์ตูนน้อย
บ่น้อยๆซ้ำมาซ้ำแค้นเลย
สำแขน
โดย
เออการ์ตูนงามๆเนาะ อ่า เอฟ ซี ฝากมาให้พี่น้อง ได้การ์ตูนงามๆนำเขาอีก ดีใจนำดีใจนำ <coughs> เป็นได้บ่ได้ย้านแล้วติเดี๋ยวนี้ฮะทำ
ยานบ่ได้ปิดบ่ได้ปิดดอกเลยไผเลย
บ่ปิดดอกไฟเลย
อยู่ห้างอยู่ว่าอยู่ห้อง
ย้าน
ยาน
จนบ่ปิดดอกไฟ ย้านหยัง
ถ้าถ้าเวลานอนนี่ยันว่ามันอยู่ข้างหลัง
มันมักมาลิ้นเฮือนเจ้าเด้เนาะแม่นบ่หมอน้อยๆน่ะ
บ่
บ่มักมาบ่
คนละคนน้องหันไปลินมักลิน
เออผู้อ้าย
ผู้แดงบ่บ่มัก
ผู้อ้ายบ่มักมาปานใดเนาะ
โดย
ผู้เสียน่ะเนาะ
โดย
อืมเอาบ่เป็นหยังดอกมันยังอยู่หลายคนถือว่าเขาเฮ็ดไกล่เกลี่ยสำเร็จหมดแล้วเนาะแม่นบ่
สำเร็จแล้ว
อืมๆ ผู้เป็นเอื้อยพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นฮู้หน้าที่มาก็บ่ได้ท่าโบกเนาะเพิ่นเฮ็ดเองเลยนิตาอันแม่กวดเฮือนสวยเอื้อยนะนะกวดเฮือนสวยเอื้อยไว้เห็นบ่เอื้อยกวดเฮือนน่ะไปทำแม่ลุกมันอยู่กับพ่อนี่ญาติญาติพ่อแท้ๆญาติพ่อเฮ็ดเวียกนี่เอื้อยกวดเฮือนน่ะกวดไว้
ดำมือเข้ามาก็ไปอาชี
ดำบ่
ไปกินนี่
อืม
ไปที่
ไปไหมตาเอ้ยเบิ่งเบิ่งผู้เห็นเบิ่งเอื้อยมาปัดเฮือนกวดเฮือนสวยผู้ถ้าเพาะตุกสิสวยพู้นแล้วเพาะตุกเฮ็ดเวียกมันพอแห้งพอแล้วเวียก
ญี่ปุ่น
ขี้ฝุ่นหลายกวดแล้วก็ขี้ฝุ่นกวดแล้วก็ขี้ฝุ่นอ่ะนี่คือตู้เซ่พี่น้องเนาะตู้เซ่อ่าอันนี้เป็นตู้เซ่ของหลวงตาตั้งแต่ดนๆแล้วที่ว่าบ่ได้อันอ่าเอาไปส่งเพิ่นเนื่องจากว่ารถบ่าวตุกนี่บ่อันนั้นเนาะบ่สามารถเอาไปได้ก็เลยว่าอันอันนั้นเนาะนิตาอย่าบอกกับลูกไว้ไปนั่งถ่ายลูกเลย
เอามาได้เลย
<coughs> บ่บ่ไปก็ได้ <coughs> เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะอ่าก็ยังรอเวลาอยู่ตอนนี้จักจักโมงแล้วแม่นิตาตอนนี้เวลาอ่าสิบโมงเนาะเอาจังหน่อยก็ได้เมื่อแล้วอ๋อเอาถามความรู้สึกคือในตู้นี่เมื่อนี่สิเริ่มต้นเฮ็ดหยังบัดนี้ฮะ
ขายเบียร์
ขายเบียร์
ขายเบียร์ขายอะน้ำหวาน
อืมขายเบียร์ขายเหล้าขายน้ำหวานไปซั่นแหละเนาะ
โดย
เอ่อต้องมีคนดูแลเด้อบัดนี้เด้อเราต้องเริ่มจากสิ่งน้อยๆเล็กๆน้อยๆนี่คือทุนของหลวงตาเพิ่นมอบให้ก็คือไปซื้อตู้นี้เนาะตู้แช่นี่แล้วก็ยังอันนั้นอีกเนาะก็คือถ้าเจ้าทั้งสามไอ้น้องเนาะต้องความหมายคือต้องมีผู้หนึ่งเป็นผู้ควบคุมเรื่องเงินเนาะถ้าเจ้าขายเครื่องขายหยังบ่แม่นเอามอบให้วาสนาขายมอบให้แก้วตาขายมอบให้เจ้าขายสุดท้ายแล้วเอาเงินก็บ่เห็นน่ะขมังถ้าเจ้าแม่นบ่
โดย โดย
สามคนขายอันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งอีกเนาะฉะนั้นถ้าเจ้าต้องฮักแพงแบ่งปันหรือว่าเป็นเป็นจิตหนึ่งใจเดียวแหละในการขายเครื่องขายหยังเนาะ
โดย
เออแล้วก็อันนี้คือทุนนี่พี่น้องทุนที่หลวงตามอบให้อีกอันนี้เนาะให้แต่เจ้าไปอ่าสานต่อเด้อนี่เด้อสองสี่หกอ้าวทั้งหมดนี่
โดยขอบคุณหลายๆค่ะตา
เออทั้งหมดนี่แม่นหกล้านกีบพี่น้องเนาะให้
มาถึง
เออทางนั้นแหละเอาแม่นิตาถ่ายไว้แน่เออถ่ายได้เนาะ เออโอเคตัวนี้เป็นตัวนั้นตัวถ่ายรูปเด้เอาเนียมกล้องแม่นิตา
โดย
อืมถ่ายให้หลวงตาเบิ่งเนาะเพราะว่า
อืม
บ่าวตุกบ่ได้อ้ายบ่ได้เมื่อเนาะเพราะว่ายากนำครอบนำครัวช่วงนี้ก็ได้เลยบ่ได้ไปไสมาไสด้นๆจะไปถ่ายเจ้าเทื่อหนึ่งไปแถวนี้แหละอ้อมแอ้มนี่แหละแก้งเอาลอกแก้งเอาลองเนาะคันได้ไปอีกอาจสิไปแวะอีกคือเก่านั่นล่ะเนาะเอฟ
โดย โดย
ซี ก็อดใจรอเพราะว่าบ่าวตุกก็คาเวียกคาลูกน้อยพู้นลูกน้อยก็โอ้นอนอยู่พู้น
ยังนอน
เออยังน้อยแฮงเนาะเอาถือว่าอันนี้ก็เป็นเงินลงทุนแล้วก็เป็นตู้ที่เพิ่นเอาไปให้ให้ได้เจ้าไปสานฝันซะก่อนส่ำนี้เจ้าเจ้าได้มีหยังจะบอกหลวงตาบอกเพิ่นเลย
อันนี้ก็
เออเอาขอบคุณหลวงตาเพิ่น
ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลวงตาหลายๆเด้อที่เมตตาลูกหลานทั้งสามคนที่คำพาโพที่เฮ็ดทุกอย่างที่เมตตาลูกหลานทั้งสร้างบ้านและก็ซื้อครบทุกอย่างนี่และก็ซื้อตู้ให้ลูกมอบเงินจำนวนหกล้าน
อุบ่เลยแมวลูก
ให้ลูก
จะอุหรือจะแมว
ลงทุน
เออมีหยังอีกบอกไป
ลูกๆต้องขอขอบคุณขอบคุณหลวงตาหลายๆเด้อขอให้หลวงตาสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานแบบนี้ตลอดไปเด้อหลวงตาเด้อสาธุสาธุสาธุ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไอ้ขอถ่ายรูปก่อนมานี่จับเงินขึ้นมาไปถ่ายรูปพร้อมกับตู้อ่ะอืมหนึ่งสองสามโอเคเอาอีกหุ่มหนึ่งเอาลงนอนบัดนี้อย่ามันบ่เป็นหยังดอกดีใจแล้วมันนี่เนาะหนึ่งสองสามโอเคได้เอานี่แหละจังน้อยก็ถ้าเจ้าก็สิได้ออกเมื่อแล้วนี่เนาะ
โดยอย่ามาทันอยู่ทางอีก
เออ ยังบ่ทันอยู่ทางเนาะคอยไปค่อยมาเนาะยังสิเอาขึ้นมัดรถอีกเนาะ
โด่ย โดย
โอเคเดี๋ยวเกียมเครื่องเอาขึ้นไปมัดก่อนมัน
โทษคุณทิพย์
เออเอาเอามือแม่ลูบเอาเออเอากวดลงนี่เลยกวดลงเลยกวดลงเลยบ่เป็นหยังกวดลงเลยอย่ามันอืมได้
นั่งได้
อืมจะไปกวดอยู่ลุ่มนี่
อย่าเปลี่ยนเนาะ
เที่ยงแล้ว
ไปไปเข้าไปเอาบ่นี่อยู่ในบ่มีไปจับกล้องให้แล้วนี่มาเข้ามาเจ้า <coughs> ค่อยตู้ได้ตัวนี้นะมันจังนั้นได้ได้
เชียวทางได้แบบทางนี้
ทางนี้แหละค่อยโอ้ได้อยู่ผู้ไปยูทางพุ่นเข้าไปในในพุ่นเจ้าบ่มีไปจับกล้องอันนี้มาจากอันนั้นก็ได้ หยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั้นขึ้นก่อนยูยูเลยได้ป่ะเออมันบนนั้นเนาะคิดว่าค่อยใส่ล็อกอันนั้นไหม
หนัก
หนักเลยบ่
ได้สารอัมสลินอัมสลินอย่าบุญ
พอดีเลย และคิดว่าอับสุรินมานำผับบ่มา
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันล็อกอยู่นี่ใส่ได้ได้ได้วะมันบ่ได้ได้นี่ไปมันออกนี่ตาเอ้ยนี่ล็อกมันน่ะนะ
พอดีเลยวะ
พอดีพอดีพอดีบ่วิทย์ได้ได้ข่อยเอามาแพงเลยนี่วิทย์เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจุดก่อนอ้าวไปเลย
บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้
ได้เป็นสิบ่ได้
เข้าทางไหน
อ่ะเข้าทางนี้แหละไอ้เข้า
เออบ่ค่อย
เออได้ค่อยๆยูให้มันตรงเน้นทื่อ
อุ้ย
ค่อยๆลงไปเลยบ่เป็นหยังลงไปครึ่งครึ่งๆมันแม่ครึ่งครึ่งๆมันได้ครึ่งก้นมันได้นี่แหละ
เยอะเยอะฮะพ่อ
มุ้ยไฟมาเอาช่วยมุ้ยไฟจับกล้องให้นี่เติร์ดไปใส่ละเติร์ดเอ้ยมาหน่อยแม่อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าหยุดถ้าเจ้าบ่เพดอกดึงสายมันนั่นจับสายมันนั่นอย่าฟ้าอย่าฟ้าไปตุดไปอ้าวไปเมื่อขายมันนี่เรื่องของยุยุจับสายมันนั่นเห็นบ่สายเหลืองๆนั่นสายเหลืองๆนั่นน่ะเออนั่นล่ะ
เยอะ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 
เอามา
เออ
ค่อยๆนะค่อยๆนะได้ตู้งามเลยพี่สลับพอแห้งแล้วเนาะ
ค่ะ
โยและโยโยโยเออโยบ่จะจับทางเทิงเจ้านั่นเออไผสิโยพากันลงหลุมมันแล้วบ่จับเทิงเอาเติร์ดเติร์ดเติร์ดมานี่มามาจับกล้องให้บ่าวมาไม่มีไฟจับนี่อ้าวได้ตู้เมื่อแล้วบัดนี้เอาอย่ามาเปิดหานเด้อธิดาได้ตู้เมื่อแล้วพี่น้องไปสิมาเปิดหานแล้วบัดนี้อืมมัดต่ำๆสูงๆนำเด้อเออหลายๆห้องเออสบายแบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้จะได้เรื่องแล้วอ้าวซื้อเครื่องของเมื่อขายได้ตู้เมื่อเปิดแล้วมันนี่เว้นตู้เปิดเพลงนี่นี่ตู้ <laughs> ตู้เปิดหานนะ
เองวัฒนา
เออนี่พอเพิ่นมาเอาให้เลยนี่พี่น้องตู้บักใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยตู้นี่
เริ่มนะตนะ
ดีใจน้ำน้องเพิ่นเดี๋ยวมาตุกได้เมื่อเพิ่นจะเมื่ออัปเดตให้เบิ่ง
เก่า
เออ
เอามีคน
ฮัดลุ่มน้ำได้ นี่เอาว่างลุ่มนี่น้ำนี่เครื่องนึงนี่
เนาะ
เออ มันต้องได้ฮัดได้ เออ
นี่เนาะ
<coughs> เออ สูงป่ะ สูงคักเนาะ
เม็ดอ่ะน้องเม็ดอ่ะหกสิบสาม
ดีใจป่ะได้ตู้แล้วธิดา
ดีใจแฮง
ดีใจเนาะ
เลย
อ่ามีตู้แช่แล้วบัดนี้ มีแต่หาเงิน หาเงินแล้วก็ลงทุนบัดนี้ ลงทุนตื่มอีก ซื้อ โอ้ยแช่เบียร์สิบแก๊สก็ยัง บ่หมดตู้นี่ <laughs> เหลือบ่แม่นบ่หมดเนาะเบียร์สิบแก๊สก็ยังได้นั่นน่ะนะ ตู้นี่นะแช่ คนแช่คนถ้าเจ้าเข้าไปได้หมดสามไอ้น้องเลยนะ
ได้เลย
เออ <laughs> อ่าได้แล้วพี่น้องตู้แช่
แต่
เออได้แล้วแบบนั้นแหละบ่เป็นหยัง เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นแนวนั้น เออเกี่ยวแม่เออ บ่น่าเกี่ยวไปพุ่นเลยนะ ได้บ่ อืม
Kita kibat berat tu.
ถึกบ่นั่นน่ะ มัดอันนั้นถึกบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ธิดาพี่เกี่ยวมาใส่พี่ แต่เอาใส่ลุ่ม เข้าใจเออ บ่แม่นนั่นน่ะเออ แห้ง มันต้องแน่นๆนะธิดาบ่แน่นบ่ได้
ได้
เออ เห็นเนาะตีมูโดเนี่ยงึกงักงึกงักอยู่บ่ ได้เนาะ นี่เห็นบ่
เก่งเนาะ
แน่ๆน่ะ
ล็อกบ่เลยติ ล็อกบ่เลยเนาะ
โอเค
โอเคบาดนี้ เอาลงมาธิดาถ่ายรูป ให้หลวงตาเบิ่งก่อนนี่ นี่อยู่ข้างพี่ นี่อยู่ข้างนี้ เดี๋ยวส่งให้เพิ่นเบิ่งว่าเออเอามือเลยเด้อ เออมัดโลด อ่าพนมมือ หนึ่งสองสาม โอเคอีกหุ่มหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเคได้แล้วได้เรื่องมานี่
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณค่าก็ได้
ภาษาไทยเลย
เมื่อแล้วบ่บัดนี้
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อพอดีสิบโมงครึ่งพอดีเลย ขี่รถตัวนี้ฮอดนั่นก็สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ท่านึงประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ไป
เรือปะเด้อไม่เล่น
บ่บ่อย่ามันยาก
ไม่เล่น
เมื่อปานเด้อ ตาเอ้ย ว่ามักเลี้ยงอยู่นั่นนะบ่เอามือเอาให้มัน
เออเอาเอาไหมเอาเมื่อไหม
ยังมีชามนะไปเอาให้เจ้า
เบิ่ง ธิดานี่นี่เอาถุงยางมาใส่นี่ได้ หมักบัวกินได้เลยนี่แบบเฮาปาดปาดปาดกาบมันออกแล้วก็กิน
กินได้แบบนี้เลย
เออแซ่บกอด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 หวานหวาน กินเอาโทษเอา
ไม่กินเหรอ
เอา
ใจลายเด้อ
เอาเก็บให้เอ้ยเก็บให้เอ้ยเก็บเลยไหม เอาให้เอ้ยไว้
เจ้ากินเบิ่ง
<coughs> ให้เอ้ยนี่มาเกี้ยงนี่เอา บ่คู่นั่นน่ะเอามาน้ำโปดเอา
มีดปอก
หวานเหรอแซ่บ
ไปรลอ
ไป อีไปกัน
อีไปรด้วยด้วยนะบ่จ้าตับนะ
เอาลูกเก็บให้เอ้ยเก็บให้เอ้ย
ใจ
เออเก็บเออนี่นี่นี่
จ้าเลย
เก็บเลย
เออเก่งเก่งเก่ง
เก็บเลย ไปไว้ไปไว้ไปไว้เอื้อยอยากเมื่ออะไรมันทางเขาสิบ่เปิดเดี๋ยวเขาสิปิดทางเลยนะไว้ มาแล้วโอเค เอื้อยเด้อ มื้อหน้ามาลิ้นใหม่เด้อมื้อหน้ามายาม
ไป
อีตาเด้อ
ไปไปทางไห้เนาะไป
ไปทางให้นี่เอื้อยไป
เนาะ
<laughs> ไปเมื่อมานี่
ไป
จะได้
ใจอะไรเด้อ
เออเอาเดินทางปลอดภัย มื้อหน้าไปยามอีก คือเก้าหั่นแหละ
ข่อยนี่อยากไปกินปลา
ไปกินปลาเซ่ผุนของจ้องของจ้อง
ไฮนิตาพาดิน
<laughs> อ้าวเดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้ยบ๊ายบาย
เด้อ
ไปจ้ะ บ๊ายบาย
เอาแล้วบ่หมวกนั่น เออเอาแล้ว
บ๊ายบาย
พ่อเพิ่นมาฮับเอาเนาะ บ๊ายบายไปลูกบ๊ายบาย อย่าไปอมเงินอย่าไปอมเงิน ออกพุ่นเลยก็ได้ อ้าว เดินทางปลอดภัยเดินทางด้วยความสวัสดิภาพพี่น้องเอาตู้เมื่อแล้วบ้านนี้ ดีใจน้ำน้องนุ่งเพิ่น ที่ว่าได้ตู้ เอื้อยเมื่อปะแล้วยังแต่นิต้า วันนี้นะ
อ้าวกูข่อยเด้
ฮะ
กูเด้
ตู้ใส่
กูข่อย
บ่แม่นตู้เจ้านี่ตู้ไอ้ธิดาเนี่ยนะนะ ตู้ไอ้ธิดา
กูข่อย
ตู้เจ้าบ่แล้วพ่อซื้อให้ใหม่เด้อพ่อไปหาเงินก่อนเด้อ
โอเค
แล้วพ่อจะซื้อตู้ใหญ่ๆให้แล้วให้เจ้าขายเครื่องนะแม่เด้อ
เฮ้
อืมนี่พี่น้องหานกับหานน้อยๆนี่แหละ หาน ย่อมเยาหาเงินได้สำเร็จก็ซื้อสำนั้น นี่แหละหานน้อยๆพอได้ขายให้เด็กเล็กเด็กน้อย
ก็ได้ขายนี่
เอาถ่ายเอาถ่ายถ่ายถ่าย สบายดีได้ไหม